ครับในส่วนของการแข่งขันนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ sm23 อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะไปดู การแข่งขันว่าเขาจัดมา มีอะไรเพิ่มเติมไหม นะครับก็โหลดเหมือนเดิมนะครับยังมีการ Tap to Skip โลโก้มานะครับก็เป็นการพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่3 September 2022 วิลล่าพาร์คนะฮะระหว่างแอสตันวิลล่า ครับกับ หงแดงผู้หังการ นะครับ จะมีรายชื่อนักเตะผู้เล่น ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าก็ตามนี้นะครับ ผู้เล่นก็จับไม้จับมือกัน มีแผนการเล่นมี ผู้ชมนะครับมานั่งเชียร์ตามสแตนตามอะไรโอเคครับเปิดเกมมาก็เริ่มเลยครับ ฟาบินโย เปิดลูกนี้ไปด้านหน้าให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วยิงเลยโอ้โหครับหลุดออกเสาไปนิดเดียวนะฮะ พอที่มันไม่ใช่ฉากสำคัญเนี่ยเขาก็จะตัดมาเป็น 2D นะครับเหมือนเดิม แล้วฉากจังหวะได้เสียวแบบนี้เอ้าครับโอ้โหครับจุดโทษครับเพนัลตี้ของลิเวอร์พูลครับ คามาวิงก้าครับโดนคามาล่านะครับ สกัดล้มตรงนี้ไปครับ is warning ครับ warning ครับแค่เตือนครับไม่มีใบครับแต่ว่าผู้สังหารนั้นเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาแบบไม่น่าเชื่อ <laughs> แล้วลูกนี้ไม่เข้าอีกแม่ อะไรจะขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม ดูนะฮะ โดนเสียวก็ไม่โดนใบแดงใบเหลืองยังยิงไม่เข้าอีกโอ้โหเนี่ยโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับทำให้ทุกคนต้องผิดหวังนะครับ กับแฟนบอลลิเวอร์พูล คามาวิงกาเปิดลูกนี้ไปเปิดตีดีครับแล้วยังแดนนี่อิงยิงทีมเก่าแล้วยังโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นเจ้าบ้านนะครับขึ้นนำก่อนที่1-0นะครับบรรยากาศการดีใจก็จะเป็น เนียนตาขึ้นกว่าเดิมตรงที่ว่า มันไปกับพื้นหญ้ากับสนามกับมิติมันจะดูดีกว่า sm22 เพียงแต่ว่ามันก็ยังดูลื่นๆดูยังไม่สมจริงนะครับ ส่วนของภาพช้าก็ เนียนตากว่าภาคที่แล้วนะครับในระดับหนึ่งนะ โอเคมาดูต่อไปครับ จังหวะนี้ครับซาร่านะครับ ฟาบินโย ลงมาที่อาคันทาร่าส่งมาให้กับโรเบอร์สันโดนสกัดแย่งได้คามาวิงก้าจับลูกนี้ได้ส่งมาให้กับฟิมิโน่ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ตีเสมอเข้ามานะครับลูกนี้นะครับวิ่งพอวิ่งมาดีใจเนี่ยมันจะดูดีดูเนียนกว่า ภาคที่แล้วนะครับภาคที่แล้วมาก็ ตัดภาพไปเลยอ่ะถ้าใครเล่นนะตัดเวลาเรากดที่ tap to skip เขาตัดภาพไปเลย มันเลยดูแข็งๆหน่อย นะครับนี่ก็ภาพช้านะครับส่วนคามาวิก้านี่ซื้อมาใหม่นะครับอย่างที่บอกไป นะครับลองชี้มาดูนะครับนี่ฟิมิโนยิงตีเสมอแล้วนะ1-1นะครับดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลตอนนี้เป็นทางของลิเวอร์พูลที่ให้ โหมกระหน่ำ นะครับแต่เจ้าบ้านก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะครับโอ้ยังสกัดออกมาได้ครับคามาร่าส่งคืนหลังนะครับ มิงครับ นะครับก่อนหลังทีมชาติอังกฤษครับเปิดมาครับก็ยังติดแล้วจังหวะนี้คามาร่ายังไงครับเสียบคามาร่ายิงไปได้โอ้โหเรียบร้อยครับแม่ ขึ้นนำอีกครั้งครับ นะครับ ค่าคามาร่าโอ้โห2-1นะครับนี่ก็ยังมีดูภาพเป็นยังดูสไลด์อยู่นะ เวลาเขาดีใจนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยทีเดียว นี่เห็นไหมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ เข้าท่านะครับ ล็อก 1-2 โอ้โหคล่องจริงๆผู้รักษาประตูก็มีการพลิ้วตาม ลูกฟุตบอลนะครับดูสมจริงขึ้น นะครับจังหวะนี้ ฮะ stream เกมอยู่ อาโนออกมาฟานได้เปิดลูกนี้โมเรียวโอ้โห เรียบร้อยครับฟิมิโน2-2นะครับแม่ ฟิมิโนอีกแล้ว สวยจริงๆครับ ฟานไดครับเปิดลูกนี้มาครับฟิมิโนโมงชิงโมงเลยครับชิงโมงก่อนเลยครับ ภาพดู โอเคขึ้นนะ ดูมีมิติมากกว่าเดิม ครับ สวยงามขึ้นนะครับเอาตรงๆสวยงามขึ้น 2-2 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ25 นาที บอลก็ อยู่ในฝั่งของวิลล่านะครับพยายามที่จะบุกเข้ามาแล้วครับแล้วลูกนี้ครับแดนนี่อิงครับนี่นะครับวิ่งถอยหลังยังมีอยู่นะยังแก้ปัญหาตรงวิ่งถอยหลังไม่ได้ครับยังดูไม่สมจริงนะครับ วัตสันส่งมาลูกนี้ไม่เหลือครับผม นะครับตาโอเล่นะครับ3-2แต่ว่าก็ยังดีกว่าภาคที่แล้วอ่ะนี่ดูลื่นเป็นสเก็ตเลย <laughs> ภาคที่แล้วนี่ก็คือวิ่งถอยหลังเลยอ่ะครึ่งสนามเลยนะ เมื่อกี้ยังติดวิ่งถอยหลังอยู่นะครับ จะเป็นบั๊กที่ต้องแก้ต่อไป เดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกัน ครับ ซาร่าโยนลูกนี้ทุ่มโมงนะครับ แล้วซาร่าได้อีกครั้งหนึ่งเขาคืออัคคันทาร่าเปิดมาโมเมดซาร่ายิงยัดตรงนี้ก็ยังโอ้โห บอลออกครับ อัคคันทาร่าเปิดโมงลูกนี้แน่นอนครับเปิดลูกนี้มาแล้วก็โมงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโมเมดซาร่าครับตีเสมอมานี่มันจริงๆเลย โอ้โหนี่ท่านี่ท่าอะไรเนี่ยกระโดดลอยขาเลยขาลอยเลย <laughs> อ่ะดูมุมนี้ดีกว่า การ ขึ้นเทคก็โอเคใช้ได้ กินไม่ลงนะคู่นี้ครึ่งแรก แต่ว่าโอกาสของ แอสตันวิลล่า4ครั้งนะครับเข้า3ครั้งของลิเวอร์พูล20ครับเข้า10ครั้ง เป็น3ประตูนะครับเข้ากรอบ10แต่ว่าเป็นประตูแค่3ลูก แสดงว่า ยิงอย่างเดียวเลยครับแต่ไม่เข้านะครับโอกาสยิงเยอะมากนะครับแล้วดีอาร์สครับดีอาร์สส่งลูกนี้มายังไงครับเรียบร้อยครับแม่ซาร่าอีกแล้ว โมเมดซาร่านะครับ ทำผลงานดีครับจังหวะนี้ครับจากดีอาร์สนะครับไม่ยิงครับส่งมาครับ ส่งมาแล้วมองเข้าซ้ายถนัดด้วยครับเรียบร้อยครับ ก่อนจะหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ในครึ่งเวลาแรกก็ เป็นซาร่านะครับ ยิงไปแล้ว ให้ขึ้นนำ โอ้โหดูดีอาร์เลยฮะ 5.4 ครับเล่นไม่ออกครับเราต้องเปลี่ยนด่วนนะครับ ก็คงจะเป็นเอานูนเยสมาดู อ่ะ โอ้โห เบเกอร์ก็ ไม่ไหวครับเบเกอร์ 5.2 แต่ว่าลืมเอาประตูมาก็ไม่เป็นไรครับเล่นเล่นไป ไปเลย มาที่ครึ่งเวลาหลังครับดูนะครับว่า แอสตันวิลล่าจะกลับมาได้ไหมนะครับฟันไดฟันไดเปิดไปติดดีครับเตาเล่ยัดลูกนี้มาเรียบร้อยครับโอ้โห2ลูกแล้วนะครับเตาเล่ ไม่เอาผู้รักษาประตูลงมานี่เปลี่ยนใครไม่ได้นะฮะลีสงต้องรับหน้าที่ ยืนขาแข็งอยู่เหมือนเดิมนูนเยสลงมาใหม่ครับนูนเยสลงมาใหม่เปิดลูกนี้ไปที่โมฮัมเหม็ดซาร่าไม่เข้าแล้วฮะ4-4ครับ ฟาบินโยเปิดมา ฟานไดยาวสูงช็อตนี้ ไปที่โรเบอร์สันแล้วพลิกตัวยิงนูนเยสโอ้โหเรียบร้อยครับ มันอิ่มแล้วมันทำอะไรไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อยครับตัดภาพเลยนะครับตัดภาพเลยมันนะมากนะ มันจริงๆ มีการเปลี่ยนตัวแล้วนะครับวิลล่าอยู่ไม่ไหวแล้วครับ ไอ้รูปดาวเนี่ยเรตติ้งนะเราพอเราเข้าไปดูเนี่ยเห็นเลยนะฮะว่า เบเกอร์เนี่ย 3.2 ใช่ไหมครับยิงไงก็เข้าอ่ะเอาง่าย นะฮะ เนี่ย แย่มากเลยส่วนไอ้ match state ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ latest score คือสกอร์ล่าสุด3นัดก็เราก็ยังมี9แต้มนะถ้าเราชนะ แท็กติกก็ตรงนี้ฮะ control ก็พวกเกี่ยวกับ highlight match speed พวก replay พวกอะไรให้เราตั้งค่านะครับแล้วก็เล่นต่อเลย นะฮะดูต่อเลยนะครับ มีการเปลี่ยนตัวครับวิลล่าครับ โหบอลคู่นี้จะจบยังไงครับ จะจบยังไงครับ หมูลูกนี้มาอเล็กซานเดอร์อาโน ถอยหลังมาก่อนตั้งหลักแล้วเปิดโยนยาวลูกนี้มาที่ด้านหน้าครับเรียบร้อยครับโอ้โห go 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 ดาวินนูนเยสนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับนูนเยส โหลูกนี้สูงใหญ่กว่านะครับสูงกว่าใหญ่กว่า นี่ครับ take ตัวขึ้นสูงแล้วก็เรียบร้อยครับ นะ ไปดูนะฮะ ซาร่า2ฟิมิโน่2นูนเยส2ครับ6ประตูเข้าไปแล้วครับ ของหน้าล้วนๆครับส่งเข้าประกวดวันนี้ใครจะแฮตทริกก่อนกันไหม แต่ที่แน่ๆจะปล่อยให้วิลล่ายิงเนี่ยมีโอกาสเข้าสูงฮะเพราะว่า สูงเบเกอร์เนี่ยฟอร์มการเล่นออกทะเลไปเลยฮะคืนนี้ ฮะ นูนเยสได้ทุ่ม ให้เพื่อนนะครับโรเบอร์สันขยับแล้วมองหาเพื่อนโยกเข้าในคามาวิงก้ายิงลูกนี้โอ้โหครับ ไม่เป็นประตูครับบอลก็คูคิกไปคูคิกมาที่กลางสนามตอนนี้ แล้วได้บุกไม้แล้วครับลูกที่5จะมาหรือไม่ครับโอ้โหสวยครับลูกนี้ครับทำดีครับ มาแล้วครับตามประกบแล้วเปิดลูกนี้ไม่เหลือครับ พุ่งบินได้ครับแต่ไม่เซฟไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ตรงกรอบ อย่างน้อยก็ยังมีความ กระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับไม่ใช่ปล่อยหลุดอย่างเดียวเลยฮะนูนเยสเปิดลูกนี้มาแล้วโมเมดซาร่าไม่ยิงครับส่งให้หมอปลาเข้าซ้ายยังไม่ยิงอีกครับแล้วเป็นใครโอ้โห ข้ามคานมาเลยครับแม่ฟิมิโน่เปล่า โอ้แต่ว่าบอลดูทรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นชัยชนะของทางลิเวอร์พูลนะฮะ โมเมดซาร่าเลื่อนไป โยกเข้ากลางแล้วยิงซ้ายลูกนี้ ชนเสานะไม่ตรงกรอบ น่าเสียดายครับน่าจะแฮตทริกแรกนะฮะ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกนี้นัดที่3เท่านั้นเองเอ้าโมงถอยหลัง ดีหน่อยฮะมี ฟานไดดักทางไว้ก่อน เปิดลูกนี้มาน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับ ยังอยู่ที่นูนเยสหลบ1 2นูนเยสยิงยัดเข้าใน super save บินไป เกือบแฮตทริกอีกหนึ่งคนแล้วครับ94 นาทีแล้วน่าจะไม่ทันนะฮะทันไหมครับ โมเมดซาร่าทันไหมครับน่าจะเป็นโอกาสทันไหมไม่ทันนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาแล้ว มันมากครับ6-4นะครับยิงกันเข้าไปยังไงนะฮะ แน่นี่คือเบื้องต้นของ sm23 นะครับในการพบกันของศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูล นะครับและ Man of the Match ของเราก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับวันนี้ สุดยอดมากๆครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ